สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งเนปาลในโอกาสวันชาติของเนปาลซึ่งตรงกับวันที่ 20 กันยายน 2566 พณท่านนายรามจันทระเปาเดลประธานาธิบดีแห่งเนปาลกรุงกาฐมาณฑุในโอกาสวันชาติของเนปาลข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเนปาล ความสัมพันธ์ฉันมิตรอันยาวนานระหว่างประเทศไทยและเนปาลซึ่งผูกพันด้วยความสอดคล้องกันของความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมรวมทั้งจารีตประเพณีที่อย่างรากลึกเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยมิตรไมตรีดังกล่าวเราจะแสวงหาโอกาสเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนความร่วมมือทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการ พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ที่จังหวัดยะลา เวลา 10:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาซึ่งโรงเรียนปรับปรุงอาคารเรียนไม้หลังเก่าเพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นอาคาร One Stop Service ได้รับงบประมาณจากผู้บริหารคณะครูนักเรียนผู้ปกครองหน่วยงานภาคเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงประชาชนทั่วไปแล้วเสร็จเมื่อปี 2565 โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ ซึ่งจัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งด้านการศึกษาวิจัย ด้านการศึกษา และพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดยะลาและอำเภอเบตงในปี 2502 2515 และ 2518 รวมทั้งจัดแสดงแบบจำลองโครงการเศรษฐกิจพอเพียงและโคกหนองนาโมเดล นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอเบตง โดยทรงเคยได้รับการถวายรายงานการรับรองพันธุ์สัตว์ไก่เบตงและไก่เหลืองอู่ติงเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ พร้อมทั้งทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ในโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปของนักเรียนและชาวบ้านในอำเภอเบตงและใกล้เคียง อาทิผลิตภัณฑ์จากผ้าลายเบตง ซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอเบตง เป็นลายผสมผสานระหว่างต้นไผ่และดอกไผ่ตามความเชื่อของชาวจีน ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า ความสง่า มีปัญญาเลิศ เช่นชุดเบตงรวมใจที่รวม3เชื้อชาติคือไทยจีนมุสลิม ร่มและกระเป๋า ทุเรียนกวนกล้วยเส้นส่งเครื่อง และมีเหลืองเบตง รวมทั้งร้านกาแฟของโรงเรียน เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการฝึกอาชีพสร้างรายได้ให้กับนักเรียน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียนที่บูรณาการวิชาต่างๆเข้ากับความรู้ด้านศาสตร์พระราชาทำให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้
โบราณที่ละเอียดและนำไปร่อนจะได้ผงกาแฟโบราณที่สามารถชงกลิ่นหอมและรสชาติดี ซึ่งทั้งหมดนี้ได้มาจากประสบการณ์และความเชื่อ ต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตการชง
เวลา 13:31 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.อำเภอเมืองยะลาในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์ผู้มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2565 พระราชทานเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่นักเรียนโครงการประกวดการทำเกษตรตามแนวพระราชดำริทุนวรเกษตรเมธีประจำปี 2566 พระราชทานเกียรติบัตรและเข็มรางวัลแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี 2563 ถึง 2565 จำนวน 44 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัส
การที่ท่านทั้งหลายได้รับการประกาศเกียรติคุณก็เนื่องมาจากความอุตสาหะในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความมุ่งหมายที่จะให้พื้นที่ชายแดนภาคใต้เจริญพัฒนา ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความมุ่งมั่นไม่ท้อถอยในการประกอบกิจการงานทุกประการ ด้วยจิตเจตนาที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้แก่ชุมชน ทุกท่านจะเป็นตัวอย่าง และแรงบันดาลใจให้คนทั้งหลายคิดดีทำดี คิดสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ส่วนรวม มีความรักสามัคคี ขยันขันแข็งในการประกอบสัมมาชีพ ปัจจัยเหล่านี้จะช่วยเสริมส่งให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เจริญงอกงามอย่างยั่งยืนในทุกทาง
นั้นเลขาธิการสอบต.กราบบังคมทูลรายงาน บรรยายผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริและผลงานสำคัญของสอบต.และทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของสอบต.ได้แก่ผลสำเร็จการขยายผลโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริไปสู่โครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้กับโรงเรียนในพื้นที่4จังหวัดและ4อำเภอของจังหวัดสงขลาตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2566 รวม 41 โรงเรียน มอบทุนวรเกษตรเมธีปีละ 40,000 บาท เพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสาขาเกษตรในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสนับสนุนให้เข้ารับราชการต่อไปสอบต.ขยายผลผ่านโครงการเก้าอี้สุขใจร้อยรักสู่ครอบครัวอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนับสนุนรองเท้าสั่งตัดแก่เด็กพิการจำนวน 104 คน สนับสนุนอุปกรณ์ช่วยความพิการเก้าอี้สุขใจจำนวน 55 คน ตั้งแต่เริ่มดำเนินการปี 2560 ถึง 2566 สนับสนุนอุปกรณ์ไปแล้วจำนวน 1,089 คน จากการติดตามประเมินผลโดยรวมเด็กพิการมีการพัฒนาที่ดีขึ้นตามลำดับ นอกจากนี้กลุ่มผู้พิการเข้มแข็งยังร่วมกันจัดตั้งศูนย์พัฒนาศักยภาพคนพิการจังหวัดชายแดนใต้สร้างผู้นำกลุ่มช่วยเหลือตนเองของคนพิการเช่นส่งเสริมให้มีงานทำสร้างสวัสดิการฝึกทักษะการใช้ชีวิตและช่วยการเดินทางเชิญชวนบริษัทต่างๆจ้างงานผู้พิการสอบต.ร่วมกับชาวจังหวัดชายแดนใต้สนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการฟื้นฟูการทอผ้าลายจวนตานีจนได้ประกาศเป็นผ้าประจำจังหวัดปัตตานีรวมทั้งการจักสานย่านลิเภาและศิลปะพื้นบ้านสอบต.ยังได้ช่วยเหลือแก้ปัญหาคนไทยไร้สัญชาติให้กับคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียการยกระดับการเรียนการสอนภาษาไทยในรัฐกลันตันและตรังกานูโดยการผลิตหนังสือคู่มือการเรียนการสอนภาษาไทย มีการขยายพื้นที่เพาะปลูกกาแฟโรบัสต้าให้กับเกษตรกร โดยขยายผลไปแล้ว 760 ไร่ ในปี 2566 ประสานภาคธุรกิจเพื่อเป็นหน่วยรับซื้อผลผลิตเกษตรกร สนับสนุนโรงตากอบพาราโบลาโดม ดำเนินการรับรองผลผลิตกาแฟอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นชายแดนใต้ ทุกโครงการมีแผนการดำเนินงานต่อเนื่องในปี 2567 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรคติยราชนารี ทรงบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา 12:57 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์บัญชาการเหตุการณ์โรคพิษสุนัขบ้า ชั้น 8 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรืออองโคจีเนซิส พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เป็นพื้นฐานความรู้เรื่องโรคมะเร็งที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่ง มีแนวโน้มการเกิดอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นอยู่ตลอด ซึ่งวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัย พัฒนาด้านการตรวจวินิจฉัยและการรักษาโรค เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยตั้งแต่ระยะเริ่มต้นถึงการพัฒนาตัวยาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ รวมถึงการรักษาแบบมุ่งเป้าที่สามารถระงับการลุกลามของโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ทรงบรรยายพระราชทานในหัวข้อที่ 1 และ 2 เริ่มจากเรื่องกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ประกอบด้วยหลายขั้นตอน มีความซับซ้อนในตัวเอง เช่นกลไกการเกิดมะเร็งจากสารเคมีขั้นเริ่มต้น แยกเป็น 2 รูปแบบ คือกลไกที่ทำลายหรือเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรง และทำให้การเกิดการกลายพันธุ์จนกลายเป็นเซลล์มะเร็ง ซึ่งเกิดจากสารอัลฟาท็อกซินและไนโตรซามีน ส่วนกลไกที่ไม่ได้ทำลาย DNA โดยตรง จะทำปฏิกิริยาในระบบการควบคุมการแสดงออกของยีนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นเซลล์มะเร็ง เมื่อเข้าสู่ขั้นก่อตัว เซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนและเข้าสู่ขั้นกระจายตัว เซลล์มะเร็งมีลักษณะทางชีววิทยาที่สำคัญคือแบ่งตัวไม่หยุดยั้งและเปลี่ยนแปลงในโปรตีน ซึ่งระยะแรกเซลล์มะเร็งอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดความผิดปกติ หากตรวจพบในระยะนี้จะมีโอกาสยับยั้งและรักษาให้หายได้ ผู้แทนพระองค์เปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2566 เวลา 14:25 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโรงแรมปรินซ์พาเลซเพื่อเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2566 ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเองและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนตระหนักและมีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเยาวชน ในปี 2566 มีกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดค่ายโครงการเสริมสร้างและพัฒนาเด็กและเยาวชน รวมพลคนทำดีปีที่ 8 Smart Community Model และการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติใน 76 จังหวัด พร้อมกันนี้องคมนตรีได้มอบเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ 68 คน และผู้แทนกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติจำนวน 12 กลุ่ม รวมทั้งมอบโล่เกียรติยศแก่บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนจำนวน 10 คน และผู้แทนองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนจำนวน 5 องค์กร จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการประวัติวันเยาวชนแห่งชาติ โดยคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ โดยเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รวมทั้งองค์การสหประชาชาติประกาศให้มีวันเยาวชนแห่งชาติตั้งแต่ปี 2528 นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการต่างๆ เช่น การจัดทำโครงการสมัชชาเด็กและเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2566 โดยมีมติเพื่อเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวม 6 ประเด็น และนิทรรศการผลงานเยาวชนดีเด่นด้านต่างๆ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแก่คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี ที่วัดราชบพิตร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแก่คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 คุณหญิงวรรณาเป็นรองประธานกรรมการและรองประธานกรรมการบริหารบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน และมีตำแหน่งสำคัญในคณะกรรมการของบริษัทในกลุ่มบริษัท TCC รวมทั้งได้ทำงานเพื่อสาธารณกุศล มีตำแหน่งในมูลนิธิต่างๆ เช่น กรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมินทราชนครินทร์ กรรมการมูลนิธิรามาธิบดี กรรมการศิริราชมูลนิธิ องคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรประจำปี 2566 พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีได้ติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรประจำปี 2566 ที่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นปี 2561 ถึง 2566 ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยจำนวน 593 โครงการ เป็นโครงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการศึกษาให้เกิดความยั่งยืนใน 630 ชุมชน คิดเป็นร้อยละ 48 ของจำนวนหมู่บ้านทั้งหมดในจังหวัดกำแพงเพชรและตาก ซึ่งเป็นพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังได้ติดตามกิจกรรมการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา จากนั้นเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรในพื้นที่ตำบลสักงาม อาทิการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตจากอ้อยตามหลัก BCG โมเดลเพื่อนำไปสู่การสร้างต้นแบบกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกอ้อยแบบครบวงจรที่พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษดานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ